สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย ฝนตกจ้ะพี่น้อง พอดีวันเกิดติ๋มพอดีจ้ะ วันที่เก้าเดือนเมษายนเนาะจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องค่ะ ติ๋มมาบ้านจ้ะ ได้เดือนกว่าแล้วพี่น้อง มาต่อเติมเนาะจ้ะเนาะ มาทำห้องเล็กๆหรือว่าหน่อยๆจ้ะพี่น้องค่ะ ได้แล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะ อันนี้ก็คืออัปเดตเนาะจ้ะเนาะ อัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าติ๋มกะ ยากหลายอย่างจ้ะ เป็นอย่างจังหวะสั่น โอ้ย จักเป็นอีหยังเนาะจ้ะเนาะ ติ๋มก็ขอโทษขออภัยได้หลายเด้อที่ติ๋มบ่ได้ไปหาเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามา มาเบิ่งเนาะ และมาคอมเมนต์ให้นะจ๊ะ นี่คือบ้าน บ้านที่ติ๋มเกิดนะคะ พี่น้อง สองสามมื้อนี่ค่ะฮ้อนพี่น้องค่ะฮ้อนจน บอกว่าถูกแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ย พี่น้องจ้ะเป็นตาย้านบ่คือบริเวณบ้านเนาะจ้ะ พี่น้อง บริเวณบ้าน อันนี้ เฮียนหลังนี่ค่ะ พี่น้อง เฮียนหลัง อันนี้คือเหล่าเข่าเลยป่ะ ยุ้งข้าวเนาะพี่น้องค่ะ ภาษากลางเนาะ ภาษาอีสานกับบ้านๆนะคะ พี่น้องค่ะ นี่เฮียนที่ติ๋มเฮ็ดไว้ ตั้งแต่ลูกคนใหญ่ติ๋ม เอ่อ อายุสองขวบกว่าจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ <coughs> ได้มา อุบลเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ ในเดือนเมษายนเลยจ้ะ มื้อนี้วันเกิดติ๋มพอดีจ้ะพี่น้อง วันที่เก้า
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทินังวัตเมธานัง
สุทินังวัตเมธานัง
อาสาวักยาวหัง
อาสาวกยาวหัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
อิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มยังพันเต
มัตตกภัตตานิ
มัตตกภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกภัตตานิ
มัตตกภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินัน
อาทินัง
จาตกานัง
จาตกานัง
หิตายะสุขายะ
หิตายะสุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า ทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกาภัตตาหาร
มาตกาภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
มัตตกาภัตตาหาร
มาตกาภัตตาหาร
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และขออุทิศให้
และขออุทิศให้
คุณพ่อทา
นายคำโพสี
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 นาย
โพสี
ค่ะ แล้วก็พ่อยังมีชื่อยังก็ได้ลืมชื่อ บุญอุ้มแสงมณี
ถ้าท่านมีทุกข์
ถ้าท่านมีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีความสุข
ก็อยากให้มีความ
สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ้นกาลนานเธอ
สิ้นกาลนานเธอ เออ ลืม โอ้ยอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
มาโซเดกัน
เห็นสมบักเสียงติดมือ
ไปแต่เป็นเบียดนี่มาบางกล่อง
จังหวะ ร้านน้องเขย นะคะ มีกองบวช สองกรอง วันนี้เป็นหน้าหนักคมกิจโชติศรีกับหนักแสวงโพสี มีสอง สองพระนะพี่น้อง นี่นะผู้เฒ่าจะได้ลงคลิปเนี่ย เนาะ
ไปแม่ก็มูซักกับมันกระเสือเลี้ยงขั้วมันว่าโอ้ยหามือกูกับแกออกอยู่หรอกเว้ย
อันนี้พระเพิ่นเดิมเมื่อเนาะจ้ะเนาะ พระไม่สันกินข้าว
อืม สามารถแข็งแรงง่ายเลย
แหมไปใส่หาอยู่ เขารวบอวยมาหาเจ้าของที่บ้านนี่ไงฮะ โอ้ข้างหน้าบ่ โอ้ข้างหน้าบ่
อดเอาอดเอาอดเอา โอเคเนาะจ้ะเนาะ Tim ก็ขอจบคลิปนะจ๊ะเนาะ ฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์น้ำเนเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Tim น้ำแน่เนาะจ้ะเนาะ พอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ลงไปหนาฟาร์มห้องให้ไฟกันที่ก่อนต่อไปกันไปไปส่วนถึงส่วนลูกป่ามาเฮือนลูกจนมาบ้านกันที่กันห้องกันที่สร้างอย่างนี้มีกะพีเจ้าหาเจ้าหมอที่เจ้าค่ายเจ้าขึ้นมาลายไปมาความความเมียมาลายเลยที่ตาเจ้าโกเจ้าโกโกท่าให้มารักษาส่วนตัวต่อตาต่อต่อที่ราคาพอกันเป็นเป็นที่รุ่งที่จะไป
เก็บขาเถอะด้วยเนี่ย
นะ
เราเดินไวหรือเปล่าวะ ฮะ นาคหนู นาคหนู เจ้าอยู่ไสจะมาหยังทางนี้ โอ้ยเนาะ
โอ้ยตาคนเก็บกับเบิดเลยเนาะ ก็ไว้หมูเก็บนำ เอาเป็นรอบนะ สามรอบ
รอบที่อันนี้รอบที่สามแล้วแม่นกะ
เอาเอาให้หมดเลย ไปอยู่ ต้องใช่หรอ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 เก็บรอแกเอา ไปก่อน
น่าตื่นเหรอน้ำไม่เก็บแล้วลูก
นะคะวันเบิด มีมีคนอยู่วันเบิดแมนแมน สามดอกเดี๋ยวเพิ่นเอามา โอ้ยยังมีอยู่มีอยู่มีอยู่ยังดอกเก็บไว้อยู่โอ้ยดอกเก็บไว้อยู่
มีแต่ไฟ
เอาแพ้ไทย
หวาน